โดม ปกรณ์ ลัมไอจีแตก ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ อยากให้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับบริษัทดัง ไม่ได้เป็นผู้มีชื่อ เป็นผู้ถือหุ้น เป็นเพียงพรีเซนเตอร์สินค้า จากกรณีประเด็นร้อน ธุรกิจขายตรงของบริษัท The Icon Group จำกัด ที่มีชื่อดาราชื่อดังหลายคนเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งบางคนยังมีตำแหน่ง หรือที่เรียกกันว่าบอส และมีผู้เสียหายจากการร่วมลงทุนธุรกิจ ขายผลิตภัณฑ์ของบริษัทดังกล่าว ซึ่งก็มีดาราในวงการบันเทิงหลายคน ถูกจับตาจากสังคมและชาวโซเชียลเป็นจำนวนมาก โดยหนุ่มโดม ปกรณ์ ลัม โพสต์ภาพตัวเองพร้อมข้อความชอบมาถ่ายทีเผลอในไอจีส่วนตัว แต่กลับเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก โดยชาวเน็ตได้เข้ามาถามเกี่ยวกับบริษัท The Icon Group อาทิ พี่โดม เป็นแค่พรีเซนเตอร์ไหม อย่ารีบด่า อ่านดีๆกันก่อน อยากให้พี่โดมออกมาชี้แจงแบบบอยปกรณ์ว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์เฉยๆ และยกเลิกสัญญาซะ เป็น เอฟ ซี พี่โดม เป็นกำลังใจให้ค่ะ